มาล่างจาน
นักร้องสามสิบห้าสิบวิวโอ้หาหาล้านวิวห้าสิบล้านวิว
ว่าบาปกูมาแค่เดียว
นักร้องห้าสิบล้านวิวล้างช่วยดูสิ
เอาหนัก บอกแล้ว
เอ๊ะมา
อ๋อนั่น
ลองลูกปิดไว้เนาะ
นี่ยังไงเอง
บอกขอเสียเอาจานไปตักตับมะฮุ่ง จะได้ค่ะ น้ำมาหรือยังคะ เดี๋ยวแยกจาน
ด้วยกัน
เพื่อแล้ว
ด้วยการว่า
เพื่อแล้วเพื่อแล้ว
การพวกลาง
ล่างสวย
เพื่อแล้ว
สวยด้วยเนี่ย เออร่วมด้วยช่วยกันพี่น้อง
ไม่ได้อยู่เด้
มันสี่ผู้สาวถามมาอยู่
ฮะ ผู้ใดอีก
ฮะ บอกบอกสิหาตัวเล็กบอกสิหาตัวเล็กเบิ่งคลิปนี้นะ
มันอยู่เพื่อนผมมาถามมึง
ว่า
น้องเพลงนะคะน่ารักมากค่ะล้างถ้วยด้วย
น้องเมย์ว่าอยู่บ้านก็ล้างประจำจ้า
ตลาดแดง
น้องกี้ไม่ล้างช่วยพี่เหรอลูก
ด่านอยู่มายืนให้กำลังใจอยู่นี่
เออยืนพออยู่อ่ะ เออ
แม่แม่แม่
โอ้ยสองคำใหญ่แล้วเนาะ ยืนสาวใหญ่ครับ
เด้อคนนั่งกินข้าวขางผีเพลงแน่ๆ นั่งกินข้าวขางผีเพลงแน่ๆ
ยิ้มหรือว่ายิ้มตอนนี้นะ
เออ
ยิ้มหรือว่ายิ้ม
ยิ้มกับว่าลูกหนีเด้
ไอ้เด้อ
เออไปตัก
ไอ้
แกเลยตัว
แผนกตำกระตำนี่แม่ไป
โอ้แกเลยจะกินข้าว
เออ
เจ๊ใส่สรุปว่าเราทอดไก่
ไปกินกินพลังแห้งแล้ว ฮะ
ชุดชุด
ขันหา ขันหา
โอ้ขันหาชุดขันหา
อืม
โมแมนนี่
หน่อไม้
ถ้าไม่ค่อยอยากซื้อเสือขาวมันอันนี้
โมแมน หน้านี่เงี้ย
บ้านน้ำบ้านเฮามันก็ยังบ่ใส ยิ้มเฮ็ดหยัง
ไม่เหลืองอ่ะ
นั่งกินข้าวเยี่ยมใหญ่ซื้อแต่ยิ้ม
อ่า
คือกินหลายแท้กินข้าวบ่นั่น
ไม่เข้าหลายมือ
กินนี่ดอกแค่ไหนแม่นบ่
ใหญ่มากกันลองเพลงเมืองเรื่อยเด้อ
คือว่ากินข้าวคะ
บอจะได้จะได้ยังก่อนโอ้ยติดไปแล้วกล้องนึงเนี่ย
แซ่บบ่
แซ่บ
แซ่บบ่น้อทอดไก่น้อแซ่บบ่น้อ
แซ่บเนาะนั่งกินผักเพียงเนาะ น่ะ
หอมแซ่บอยู่เด้
จับตัวอย่าง
แกงนี่ก็แซ่บอยู่แต่ว่าแบบบ่มักหวายปานใดมันขม ขมเออแต่ว่าผู้ดอกเขาเจ้ามักเขาเจ้าว่าบ่ขมได้ซ้ำนี่
เราธรรมดาเนาะ
เออแต่ว่าแต่ว่าผู้ว่ากินขม มันก็ขม ก็ว่าขอใส่น้ำลูก เฮ้ย เสา หอมขอปาก